สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสาระดีๆที่มีประโยชน์มาฝากท่านอีกเช่นเคย และหลายท่าน คงจะรู้จักแล้ว ว่าสิ่งนี้คืออะไร และอีกมากมายหลายท่าน ที่ไม่รู้จัก และไม่เข้าใจว่า เป็นอะไรเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง ตามผมไปดูสิครับ อันนี้เข็ม จริงแล้วสิ่งนี้มันมีประโยชน์ และเหมาะกับผู้สูงวัยนะครับที่อายุ50ขึ้น ดูสิครับ นี่เข็มแล้วแหย่เข้าไปแบบนี้แล้วก็ดึงขึ้นมา หลังจากนี้ เอาด้ายใส่เข้าไปในรูนี้ มันจะโตกว่ารูเข็ม เป็นห่วงแบบสามเหลี่ยมเปียกปูน พอใส่เข้าไปแล้ว ให้ดึงตัวนี้กลับ แท้จริงแล้วเป็นวิธีที่เอาด้าย ใส่เข็มแบบให้นั่นเอง ครับผม ทีนี้สบายแล้วทีนะ นำไปใช้เป็นประโยชน์ได้ นะครับ โอเคลองดูอีกครั้งหนึ่ง ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัว แบบสามเหลี่ยมนี้ สอดเข้าไปในรูเข็ม แล้วก็พลิกขึ้นมา เอาด้ายมาใส่เข้าไป ด้ายมาสอดเข้าไปในนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมา สอดเข้าไปในนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมา เราจะได้ ส่วนนี้นะ ไปใช้ตามที่เราต้องการ โอเค สะดวกสบายแล้วสินะ วันหน้ามีอะไรดีๆผมจะมาแบ่งปัน อีกในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ